ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดี player ที่เล่น LINE Rangers ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม LINE Rangers อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค มีเพิ่มโอกาสเกียร์แล้วก็ใช่ปะเพิ่มโอกาสเกียร์แล้วก็ Ranger ปะ ดูก่อนนะแป๊บนึงนะตอนนี้มีเพิ่มแค่เกียร์นะครับ มาแป๊บนึงนะเดี๋ยวเช็คก่อนนะแป๊บนึง มีตัวกาชาไหม เพิ่มคู่เก่งด้วย โอเค เกียร์ ถ้าลองรอคิดว่า ผมก็น่าจะเก่งกว่านี้นะ ถ้าลองรอคิดว่าผมทีผมจะเก่งกว่านี้นะ อ่ะยังไงดี ยังไงดี อ่ะเปิดเกียร์เลยก็ได้เอา เดี๋ยวเปิดเกียร์แล้วก็เปิดกาชาอีก30กว่าใบนี่แหละนะครับ ID 2 ID 3นะเปิดเกียร์แล้วกัน ผมแบบชิวๆวับชิวๆช่างมันแล้วกันถือว่าเสียแบบ ไม่ผมไม่ซีเรียสละเปิดไปเถอะมันไม่ได้แล้วแหละ เพิ่มเกียร์6ดาวอ๋อไม่ใช่ ไม่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วมัน คือมันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เห็นไหมผมสุ่มตอน ไหนวะตอนไอ คลิปเช้าอ่ะ มันยังไม่ได้เลยอันนี้ก็ไม่ได้สุ่มให้ดูแล้วกันว่าเพิ่มโอกาสมันได้ป่ะนะครับ ซึ่งมันเสียดายมากที่จริงควรเก็บไว้คลิปปัดนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ละ เกลือจริงด้วยไม่ต้องเปิดแล้วครับ คือว่าผมทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคช่างมันแล้วกันครับผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะโอเคได้กดตามมานะครับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ เพราะว่าทีมผมก็พอได้เพราะว่า ถ้าส่งอีก600ก็ไม่ได้แย่นะครับ ส่งไปอีก400-300-400นี่ก็ไม่ได้แย่ที่จริงคือตารางมันพังหมดแล้วแหละนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ แหม โอเคครับเจอกันไอดีต่อไปครับผม โอเคครับมาอยู่ที่ ID 2ของผมเองนะครับผม นี่ ID 2ของผมนะครับ มา ครับมาเปิดกาชาเอ้ยมีขาดอีกหนึ่งใบ แลกแป๊บแลกแป๊บแลกแป๊บ แลกแป๊บแลกแป๊บนะครับโอเค มา15ใบหรือเปล่า มา15ใบนะ น่าจะสุ่มไม่ได้หรอก เพราะว่าเกียร์ผมก็สุ่มไม่ได้เมื่อกี้ใช่ปะล่ะ น่าจะสุ่มไม่ได้หรอกครับโอเคเปิดเลย นะครับมันสุ่มไม่ได้อยู่แล้วแหละ บาทิสเตอร์ทิสเตอร์ มาลุ้นสักหน่อยแล้วกันนะ ไม่ได้อยู่แล้ว จำเป็นเลยนะ โอเคเปิด ไม่ได้ ก็อยากเปิดอยู่นะ <laughs> มือลั่นแน่ๆเลย มาเปิดเลย ไม่ได้แล้วแหละช่างไม่ ได้อยู่แล้วแหละ ก็เปิดไปเถอะครับมัน นะ ไอดีนี่ก็คือแบบถือว่าเครื่องสังเวยผมไอดีสุดท้ายก็เก็บไว้แล้วกันนะ อุ้ย เฮ้ย จะดอกโอ้โห อ้าวอ้าว เอาแล้ว เอาแล้ว อ้าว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  เอาแล้วเอาแล้ว เอาอะไรครับเนี่ยเอาอะไรครับเนี่ย ล็อกเลยล็อกเลย ใส่ให้ใครดีตอนนี้มี ไม่ใช่ทีนี้เอลิสลูเดียส ลูเดียสอ๋อ เอลิสไหมรถเล่ ลูเดียสแหละ เมื่อกี้เราผมเช็คกบแป๊บหนึ่งนะเช็คกบแป๊บเพราะว่าได้เกจดามาแล้วนะครับ โอเคผมเช็คกบแป๊บหนึ่งนะ ผมมี16นับตัวนี้เป็น17ผมนับเลยผมจะยัด7ขาดอีก3ตัว ไอดีหลักเปิดไม่ได้ไอดีหลักก็โอเคมีไอดี7 7 7ดาวกับเขาด้วย โอเคช่างมันแล้วกันไปเจอไอดีถัดไปกันนะครับผม โอเคมาที่ไอดีที่3ของผมนะครับ โอเคเมื่อกี้ก็เปิดได้เกียร์ไปแล้วนะครับ ฮ่าฮ่าดวงดีครับ โม้หน่อยคิงหน่อย คิงเขาคิงหน่อยเถอะ โอเคมาเปิดกาชาเกียร์นะคะเอ้ยไม่ใช่กาชาเกียร์ เปิดเรนเจอร์เปิดเรนเจอร์ตัวนี้ขอเป็นแบบ ฮิเมะแล้วก็ไอ้บาจะบอสจระเข้ได้ปะ ขอแค่นี้พอผมไม่ได้อยากได้ตัวโคโลโบเลย เอาจากใจผมไม่อยากได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คืออมตะผมมันต้องหาเพิ่มอีกตั้งตำแหน่งไม่งั้นไม่พอใช้นะครับ ไม่งั้นไม่พอใช้อ่ะโอ้ย ตอนนี้คือแบบ ID 2ก็ตรงนี้ขึ้นนะครับ โอเคเกลือเดี๋ยวแป๊บนึงผมลองเกียร์นี่ใหม่ก่อนนะ ตัวนี้ไม่มีรถเล่อีก2อันมีรถเล่ทั้ง2อันเนี่ยน่าสนใจนะ โอเคเดี๋ยวผมสุ่ม30 ตั๋วแล้วก็600 รูบี้โอเค เปิดเกียร์600 รูบี้ โอเคช่างมันแล้วกัน <laughs> มันไม่ได้อยู่แล้วแหละ ไอ้ที่2มันดวงดีเฉยๆคุณมัน ตั้งแต่เดือนไหนวะ โอ้แล้วก็นอนอยู่เนาะเปิดแล้วที่เจ็ดดาวเลย เพิ่งเปิดได้เดือนนี้แหละก็ให้ หน่อยอันนี้ไม่ได้แล้วแหละเปิดทรงอย่างนี้ไม่ได้แล้ว5ดาวล้วน โอเคเกลือครับ ดวงดีแค่ ดี2ของผมนะครับโอเค โอเคมา TPP สักหน่อยดีกว่านะครับก่อน ไม่ใช่ TPP ไม่ไหวหรอก ก็ถือว่าดวงดีนิดนึงนิดนึงนิดนึงก็ให้หน่อยนะครับก็ถือว่าดวงดีก็ให้หน่อยนิดนึง ดีนั่นก็คือแบบขาดเกียร์มาก เกียร์ไม่มีอะไรอ่ะมันค่ามันก็ค่ามันดีอยู่นะครับ เราใช้ skill เรา skill ปะ ใช้ skill เรา skill ใช้ skill ปะ ใช้ skill แล้วก็ลดแรกแล้วก็ไม่ยอมทักษะใช่ปะ ก็พอได้ ก็พอได้มันได้เยอะนะครับมันก็เกียร์ที่พอใช้งานได้ ตีพีสักตาหนึ่งแล้วกันนะ ประมาณนั้น ID 2ก็ถือว่าโดนดีที่สุดในนี้แหละแต่ ID หลักอะผมไม่ได้ซีเรียสหรอกเว้ยว่ามันจะ อันนี้หรือเปล่านะ เปิด400ก็โอเคแล้วแหละ คือว่าที่ผมเปิดอย่างนี้คือว่า ID หลักผมอาจจะเติม Ranger Pack อยู่ไงแพ็คที่ ล็อกอินอ่ะ ผมว่าจะเติมอยู่ ผมก็เลยเปิดไปก่อนไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ผมก็เลยกล้าเปิดไง ผมว่าผมจะเติมอยู่มันไม่มีอะไรหรอก ว่าจะเติมไงมันก็เลยแบบชิวๆหน่อย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับบ๊ายบายครับ